เอาละสวัสดีท่านผู้ชมเกย์เอ้ยท่านผู้เกย์ชมเอ้ยไม่ใช่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนสู่ The Hippopoman Channel กันอีกแล้วกับผมนะครับกูดเกย์ก่ายนะครับหรือ จี จี ก่ายนั่นเองนะครับโอเคในวันนี้เราจะมาเล่น Lost Saga กันนะครับ โอเคใน Lost Saga คือเกมยังไงครับ เออมันคือเกมไงวะผมเล่นมาถึงถึงณบัดนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นยังไงดีครับสกอร์ก็เห็นเห็นอยู่นะว่าผมอ่อนให้นะครับอ่อนให้นะครับ <laughs> หนึ่งร้อยหนึ่งอ่อนให้โอเคเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ หมวดตอนนี้เราจะเล่นอยู่ในหมวด League Faction นะแต่มันจะเรียกว่า Faction Ladder ใช่ครับตอนนี้เราจะเล่นอยู่ใน Ladder Match นะครับ โอเค Ladder ก็จะเป็นการสุ่มอันดับของคนใกล้ๆกันก็จะมาไฟกันนี่เองครับ ซึ่งแน่นอนครับผมก็ไม่ได้ professional ขนาดนั้นนะครับแพ้บ้างอะไรบ้างก็ต้องว่ากันไปนะครับตอนนี้เราก็ ระหว่างที่รอนะครับเวลาโคตรนานนี่ไง quest วันนี้โอ้ไม่เก็ตเก็ตเร็วไปแล้ว เกตสีอะไรโอ้โหตอนนี้ผมอยู่ทีมสีแดงครับ อันดับ สี่พัน สี่พัน ท่านผู้ชมครับผมอยู่ แปดพัน มัน สี่พัน อายมา สี่พัน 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 สี่ฟัน สี่ฟันอ้าวยาสีฟันซะงั้นดารี่เลยไหมเนี่ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ว้ามาแต่ไกลเลยนะอือหือเตรียมดักท่าไว้เลยเหรอ โอ้ my god ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ my god อุ้ยเกือบ กันเกือบจะไม่ทันแต่ก็ทันอยู่นิดหน่อยเฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะเฮ้ยโอ้ย ยังกับลิง เดี๋ยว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 ไซโคเมที่ ผมโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ยเอากลับ ไอ้เช่ยเฮ้ยโอ้โหดู ดูมันสร้าง ลูกไฟมหาการอือหืออือหือ โอ้ไม่เกิดโอ้โห ชุดของเขาเป็นตกที่ไหนก็ได้หรือนี่ เฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยวะ เลือดเขาไม่ค่อยลดเลยวะ หรือคิดไปเอง ฮือเจ้าเอ้ยกดผิด โอ้ my god เอ้ยโอ้โหโมเมนต์สเต็ป อืม โอ้โหโหดมากสักครู่สักครู่นั่นไง ตืดดูจับวาง เดี๋ยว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  ใจเย็นอู้หู พี่แกเขามา หนักมากอู้หูบินสไปเดอร์แมนบันนี่ มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่แก ผมวิ่งไล่จับ เฮ้ยทำไมพี่แกเขาวาร์ปวะเขาวาร์ปหรือผมแหลก โอ้ย มันเป็นอันดับสี่สี่พันที่กวนส้นเท้ามากที่สุดเลยครับสองดอกแกก็เห็นนะผมว่าฉันสองเพชรโอ้ย แป๊บนึงครับ อ่ะ อ่ะ ตกทีนี่เลือดสาดนะครับอืมอืมหืมได้ฟันสักทีหลังจากรอมาเนิ่นนาน Let it go let it go โอ้ยโจโจโจโอ้โหไม่โดน เฮ้ยจอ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 โอ้ มันวาร์ปได้ไม่เกิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกดหนีไม่ทันกดหนีไม่ทันโอ้ย โอ้โหกดสายขวาสายขวา เอ พี เอ พี สตาร์ทเลยโอ้โห สุดคอนท่าเลยเฮ้ยจุ๊บอือหืออือหือตบแหลกโอ้ยเจ็บ จอโอ้ my god โอ้ my god ไม่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกอือหืออือหือเขาเซียนมาก โอ้โหเซียนดูจังว่าท่าโอ้ย โอ้ my god โอ้ยอยู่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 มังกรไฟคำรามว้าว มันนี่ ผมนี่ร้องโอเปร่าเลย เดี๋ยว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 จะได้ทับเฮือ เฮือ my god สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักเกม Lost Saga นะครับมันจะมียศดังนี้ครับอ้าวจำไม่ได้เหมือนกันวะ ที่รู้มันจะมียศบ้างเพชรสองเพชรเอ้ยบ้างเพชรแล้วก็ดอกแล้วก็ดาวครับ ซึ่งตอนนี้อยู่กันคนละห่างขั้นมากนะครับ ซึ่งผมเป็นมือใหม่มากมันก็จะจังวิ่งวนนะ อืม อ่ะผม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 เดินเนี่ยแหละเดินอ่าไม่วิ่งไม่วิ่ง อือหือเมื่อกี้ฟุกนะครับ ไซโคเมเช่ผมโคตรเกลียดตัวนี้เลยบอกตรง ต่อให้สามสิบปีผมก็เกลียดตัวนี้ โอ้ยโคตรเกลียดตัวนี้เลยครับตัวนี้มันชอบแบบอืสร้างฟองสบู่ โคตรยุ่งยากครับตัวนี้ เกลียดเลยครับโดยเฉพาะผู้ที่เล่นเป็นนี่ บอกเลยสำหรับอ้าวเฮ้ยเดินไม่เมื่อกี้เดินเดินไม่พ้น เมื่อกี้เดินหนีไม่พ้นอ้าว อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ระวังโดนเคาน์เตอร์นะครับอ้าว รอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยจุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแกสายบินว่ะแกตัวอะไรแกก็บินได้หมด โอ้ my god ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหโมเมนต์เข้ามาว่ะเฮ้อ อือหือเขาไม่อ้อมมือให้ผมเลยว่ะ I believe I can fly I believe I the touch the sky โอ้โหร้องเพลงได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องเอาจริงขนาดนี้ก็ได้แค่สองเพชร โอ้โห แต่ถ้าผมเป็นเขาผมจะยังบอกว่ายังไม่ได้เอาจริงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิเออโอ้โห มาแต่ไกลเลยนะ อือหือโดนถีบหน้าหันเฮ้ยแกรังแกผู้หญิงไม่ดีนะเว้ยเนี่ยเนี่ยตัวละครผู้หญิงแกเห็นใจบ้าง หมัดมวยหมัดมวยเจ้ามันเอือโอ้โห หมัดมวยสู้ไม่ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงครับ อ่อนให้เฉยๆผมขออยากปรับเสียงเกมให้มันดังกว่านี้หน่อยนะเนี่ย ปรับตรงไหนครับนี่ปะ โอเคดังขึ้นมานิดนึง โอเคค่อยดูแบบมีกำลังใจในการเล่นนิดนึง โอ้ my god โอ้โหแทงไม่ยั้ง ผมลองเดินอยู่เฉยๆดีไหม เออโคตรกระเด็นไกล ไหนลองดูดิ อืมไหนผมลองเดินเล่นบ้างดิ เห็นเขาเดินเล่นมาเยอะผมอยากเดินเล่นบ้าง อืมอืมลองเดินเล่นบ้างดีกว่าครับ โจโอ้โหโมเมนต์มาปัญญาเกิดโมเมนต์ตะเลิดจะเกิดปัญหาเฮ้ยโจโอ้โหเขาอยู่ไหน <laughs> หากันไม่เจอ โอ้โหหากันยากเหลือเกินนี่ งอเดี๋ยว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 ครับพี่โอ้จ้าโอ้บ้าบ้า โอ้ยกำลังจะโดดหนี อืมผมเป็นคนติดดินไง เดี๋ยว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  โอ้โหย ผมต่อให้สิบครั้งคราวเลยไหม สิบครั้งคราวมา อือหือ อ้าว อ๋อเพราะโดนหนีไกลครับเลยโดนแรงกระแทกโอ้ยกระแทกใจ
เจ๋งมาก
เขามีหมวกพี่ครับระวัง ผมมาบอกตัวเองเหอะ เฮ้ยจุจะจะกดอีอือหือกดเคาน์เตอร์มีทันเอาลืมไปมันกดเคาน์เตอร์มีได้ อือหือถีบหน้าแหก
เจ๋งมาก
โอ้ย ต่อสู้ยุ่งยากอะไรอย่างนี้วะเนี่ยแป๊บนึงนะเขามีคำพูดแบบเร็วๆอ่ะเดี๋ยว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 กดผิด อย่างงี้ปะกดยังไงวะ กดไอ้คำพูดเร็วๆอ่ะจะเฮ้ยอย่างเงี้ยมันกดยังไงวะ อยากกดบ้างจัง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอจริงจังกับการสู้เขากันเฮ้ยไอ้นี่ใช้แต่คอมโบเดิมๆ บ้าเหรอ ฮะ เฮ้ยจุก อืม โอ้ยเจ็บใจ เดี๋ยวนะธนูอีโวโคตรเกลียดอ้าวไม่ใช่อ่ะ ตัวเยอะแยะจังเลย เฮ้ยโอ้โหโมเมนต์มาโมเมนต์มาปัญญาเกิดโมเมนต์เตลิดจะเกิดปัญหาอีกแล้ว โอ้ยผมกดบอกไม่ค่อยทันเลยว่ะผม combo ผมสู้พวกเล่นเยอะๆไม่ได้เลยครับ เกมนี้จริงๆพวกเก่งๆจริงๆเขาไม่พึ่ง การเหวี่ยงดาบอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะพึ่งการดู combo นะครับเขาจะรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมี combo จังหวะฟันหนึ่งสองตรงนี้สวนกลับได้นะครับนี่คือพวกเก่งที่ แล้วพวกเก่งเขาจะไม่ใช่อยู่ตัวเดียวนะครับเขาจะสลับตัวอื่นด้วยแบบคนนี้นะครับ เห็นเห็นเลยว่าไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนครับแต่ที่รู้ๆไม่รู้เมื่อกี้เขาเก่ง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรอีกรอบ <laughs> อีกรอบเมื่อกี้เราเจออันดับ สี่พัน ไงโอ้ เราแค่นี้เองนะ <laughs> ที่เดียวสีทองคือของตัว แหล่นะครับส่วนสีฟ้านะครับเป็นของตัวพรีเมียมนะครับนี่คือชิ้นของนะครับของตัวนั้นๆนะอันดับหมื่นหนึ่ง ดูท่าจะอันตรายครับ อันตรายเลยแหละ เพราะว่าต่อให้เก่งหรือไม่เก่งไม่รู้ครับแต่ผมแพ้ทางนางอินครับ บอกแค่ครั้งเดียวผมแพ้ทางนางอินเนี่ยนางอินตัวนี้ครับผมโคตรแพ้เลยครับ เนี่ยครับอ้าวเฮ้ย เนี่ยนางอินครับผมโคตรแพ้ครับแพ้ทางมาก อ้าวแกจะเล่น Dragon Slayer เยี่ยม โอ้ยไม่เบาอ่ะ เอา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 งงเอางงแกว้าไปว้ามาโอ้บ้าบ้า เอาเออโอ้ยอันนี้ไม่เบาอ่ะ โอ้ไม่เบาครับเขาไม่เบาโอ้ยเวลาเวลาเวลาโมเมนต์มาปัญญาเกิดโมเมนต์ตะเลิด ค่อยเกิดปัญหา อ้าวโอ้โหเปลี่ยนทุกตัวเลยว่ะ อ่ะแกเล่นให้ชำนาญทุกตัวเลยแล้วกันนะ อ่ะเอาครับ เอาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้แหลกอะไรวะ อยู่ดีภาพค้างทุกอย่าง ในโลกเกิดความวนเวียน งงเลย แหลกอย่า เนี่ยทุกคนก็ดีนะครับอ้าวเวแล้วมัวแต่สังเกตนั่นเวเลยเขาไม่ตกเลยเนี่ย อืมเอาไงดีเอาไงล่ะครับ เล่นต่อไปแหละครับ เฮ้ยโอ้โหเวแล้วนางอินเหรอครับ โอ้ยชีวิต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 ของฉันต้องเดินอีกเยอะ โอ้โหเล่นสลายคอมโบ อ่ะ skill หมดยังฮะ โอ้ย Thailand only กินบิสกี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ โอ้ยโอ้โหอมตะอมตะเขาอมตะเอ้ากดไม่ติดอีกหนีแป๊บ เอ้า ผมเดินหาคมดาบเขาตลอดเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้านั่นนั่นนั่นจะเลื่อนละจะเลื่อนละเว้ย เอ้าไม่โดน โอ้ยผมเกลียดแบบนี้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นก็บอกว่าใจเย็นไงอือหือ เฮ้ยช้าไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยจุ๊บอือหือ โอ้โห my god my god อือหือ
เจ๋งมาก
โอ้ยเออ what แกล้มไปแล้วนี่ แกล้มไปแล้วนะ แกลุกขึ้นมาเลยเหรอ ผมก็ไม่รู้ตัวอะไรของเขาหรอกครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน บอกแล้วว่าผมกลับมาเล่นไม่นานแล้วอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ผมไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้น ที่เห็นอันดับผม แปดพัน นี่ผมจับฉลากมาได้ <laughs> เอ้ยเราโหลด skill แบบแบบ เอ้า งง อ๋อลืมไปเขาเกิดช้ากว่าครับเขาเลยอมตะนานกว่าผมครับ โอ้ my god เอ้ยโอ้ยชีวิตชีวิตของฉัน เล่นอะไรวะเนี่ย เกลียดแบบนี้มากเลยครับแบบนี้มันไม่ค่อยมีทางตรงให้ Dragon Slayer อย่างผมเล่นนะ อ่ะ เอาอะไรมา จัดมา อ่ะลองดูครับเผื่อเขาจะรอผมเดินไปหาครับ อ่ะอ่ะ ในเมื่อเขาบล็อกได้ผมก็เผาเลยแล้วกันง่ายดี อ่ะอ่าโอเคครับ ไปครับ บอกแล้วพึ่งธรรมดาไม่ได้พึ่ง skill แล้วกัน อืมอืม อ่าแล้วก็เตะไปเลยอ่าอ่า สู้ไม่ได้ไม่ได้พึ่ง skill แหม่ม รวมคู่ โอ้โหก็รัว ยิ่งกว่าแท็บ โอ้โหโมเมนต์มาปัญญาเกิดโมเมนต์ตะเลิดจะเกิดปัญหา อืมนั่นไงกระเด็นไปแต่ไกล โอ้โหโมเมนต์พี่มาวะน้อง อืม จบ จบไหมวะ จบครับอืมชนะไม่ได้พึ่ง skill แหม่ม นี่ครับสูตรของเด็กเกรียนครับไม่ได้ของเด็กเทพเลยครับ เกรียนทั้งนั้นครับ คิดว่าผมชนะมาด้วยอะไรครับความกากครับ <laughs> มา เอาใหม่เอาใหม่ เวลารีบเกิดทำไมวะ map นี้ยังไงเขาอมตะมากกว่าอยู่ครับถ้าเขายิ่งเกิดช้าครับเตรียมวิ่งวนได้เลยครับ วิ่งวนเลยครับ วิ่งวนเลยครับอ่าเขาหายมาตะแล้วครับ โอ้โหผมเกลียดตัวบินได้มากที่สุดเลยครับในชีวิตเนี้ย แป๊บนึงนะโอ้โหไอ้นี้ไม่ธรรมดา โอ้ยแป๊บนึงครับโอ้โหวงแหวน วงแหวน อือหือตุ๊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  ไปโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อือหือ เดี๋ยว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 ตุ๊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  โอ้ยจ่อโอ้ย ผมวิ่งวนสามร้อยแปดสิบองศาเลย โอ้ยชีวิต เนี่ยผมเกลียดวงแหวนนางอินตรงนี้ครับวงแหวนนางอินผมต้องวิ่งเข้าไปหามันครับผมฟันเพราะผมเป็นระยะประชิดแต่ผมไม่รู้จะเดินไปยังไง เอ้าเปลี่ยนตัวอีกแล้วชีวิตอ่าอ่าอ่าเอาเข้าไป อ่า อ่าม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 า มาชอบเหรอฮะ ได้ จัดไปครับ อืม เรารอให้เขาหันไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งครับเราจะได้ทำมังกรไฟให้เขาตกได้ง่ายๆนะครับ นี่คือหลักการครับ ที่ใช้ไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยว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 ใจเย็นพวก จุ๊บผมโดนโดนโอ้ยโมเมนต์พี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้อไม่ตาย เดี๋ยวโอ้ยผมโดดปกติถ้าโดดฟันสองครั้งครับโดดฟันแบบนี้ครับได้สองครั้งครับเขาจะล้มเลยครับแต่ผมทำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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  มาจ้า เอ้ยกดผิดโอ้ยไม่ใช่กดผิดกดพลาดนั่นแหละ เดี๋ยวนะโอ้โหเลือดสุดท้ายเลือดผ่ายะแดง เฮ้ยหลอดเหลืองไม่รู้นะครับ My God โอ้ my god มันมวยเขาชนะนะเนี่ยอืม โอ้ย น้ำตาจะไหล เฮ้ย นี่ถ้าไม่มี skill ผมไม่ชนะจริงๆนะเนี่ย <laughs> combo ผมเชี่ยวชาญไม่เท่าคนที่เขาเล่นมานานครับ เอาง่ายไม่ใช่เชี่ยวชาญครับไม่คิดจะเชี่ยวชาญด้วยเลย <laughs> รอเกิดพร้อมเขาดีกว่าครับ จะได้เป็นคนรุ่นเดียวกันนะจะได้คุยกันง่ายๆ นี่ไง คุยกันง่ายไหมครับแทงเข้าหากันก่อนเลย เอ้าเฮ้ยตัวพิษโอ้ยเว้ยเฮ้ยทำไมหลอดเหลืองเขาโหลดเร็วจังอ๋อโหลดเท่ากันนี่หว่า เขาได้หลอดหนึ่งพอดีเลย อ่ะ
เจ๋งมาก
โอ้โหนั่นไง เดี๋ยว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 นางอินมาอีกแล้วเหรอ ใจเย็นครับพวกใจเย็นครับพวก แป๊บนึงนะเหมือนเขามี item ใหม่ๆแปลกๆมาที่ไม่ใช่ของที่ผมเคยใช้นะครับ แป๊บนึงอึจุบเอ้า เอ้ามองหน้ากันทำเตี้ยอะไรอี เกลียดนางอินครับ ทำไมไม่เรียกนายอินวะมันเป็นผู้ชายแท้ๆ I don't know ครับ เอ้าเวแล้วเขาพุ่งมาตอนไหนมูแต่พูด ไม่ได้สังเกตอะไรเลยเรา บล็อกบล็อกบล็อกแล้วก็เตะอือหือหลอดเหลืองไม่โหลดพอดีเขาจะคำรามให้เขาตกไงดีเนี่ย โอเค จีจีโอ้โห โดนคู่ โอ้โหพอดีเลยครับเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อวงแหวนโอ้ยไม่โดนวงแหวนก็ตก กำ เลือกโดนวงแหวนดีไหมเนี่ย อือหือโดนมาสี่ step ดู skill ผมดิครับมันพร้อมโหลดให้สู้ไหมโอ้ยตัวนี้สู้ยากอยู่พอตัวเลยนะครับดาบมันโคตรช่วยเลย อือหือแป๊บนึงแป๊บนึง ตัวนี้ผมเคยเล่นอยู่ครับเทพนะครับถ้าเล่นเป็นนะครับ แต่เนื่องจากผมเล่นไม่เป็นครับก็เลยไม่เคยเทพกับตัวนี้ได้สักทีนะครับ โอ้โหไม่เบานะครับ โอ้ยชีวิต อือหือคำรามแมม โอ้ชนะโอ้เย่เย่โอ้เบเบ โอ้ย พูดอะไรไม่ออกเลยครับแบบนี้บอกเลยว่าเพิ่ง skill ล้วนๆเนี่ยแหละครับสูตรของเด็กเกียร์นะครับ ถ้าใครเห็นกูดเกกายนะครับบอกเลยครับไอ้นี่เด็กเกียร์ครับไม่ได้เด็กเทพนะครับสวัสดีนะครับใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยครับถ้าดีอย่าลืมกดแชร์นะครับสวัสดีสวัสดีครับ Goodbye my gay ครับ เอา กดปิดไม่ได้ กดปิดเองก็ได้